สังคมตั้งมา8 ปี 10 ปีแล้วพัฒนาคนไปถึงไหนเนี่ย
อ่า
ฮะเมื่อวานนี้ไอ้ระยำอัปปีไปนั่งกินข้าวกับเขาแถวบางเขนเห็นไหม ไอ้โยมเลน
ครับผม
ไอ้อาปีสีกบาลไปแดกข้าวตอนเย็นเขาให้ทีนี้ว่าสมณะนี่มันก็ต้องฉันเอาเวลากลางวันเช้าถึงเพลใช่ไหม
ครับ
ไอ้อย่างนี้ถือว่าอาตมาขอฝากสาธุชนคนทั้งหลายว่าให้ถือว่าเป็นลูกนอกคอกนะอย่าไปด่าทั้งหมดด่าทั้งหมดอันตรายถึงตัวเอง นะอย่างนี้ถือว่าลูกนอกคอกแต่ว่าจับได้เห็นใกล้ๆกับตีกะโหลกมันเลยอย่างนะอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็ที่สุพรรณบุรีที่อู่ทองบอกญาติโยมบอกจะบูรณะองค์พระประธานเสือกไปลื้อก็จะตายเลยทีเนี้ย
อ่า
นะนี่เขากำหนักคือแรงอธิษฐานของคนที่ไปบนเอาไว้แล้วมันพลังเหนือมหาศาลนี่ก็เรียกว่าวัดเป็นนิติบุคคลก็จริงแต่ว่าการจะบูรณะปฏิสังขรณ์ก็ต้องปรึกษาทุกชนทั้งหลายร่วมกันแต่การทำคนเดียวก็เรียกอะไรก็เรียกว่าอยู่ปรโลกไม่ใช่อยู่โลกนี้
ปรึกษา
ฉะนั้นขณะนี้เขาไอ้ธนาคาร
ไม่ได้หรอกครับ
SME เนี่ยธนาคารพัฒนาเอเชียเนี่ยขณะนี้เงินจะหมดเขาจะมาเอาธนาคารเด็ก
ค่ะ
และโยมก็ต้องช่วยกันตีฆ้องร้องป่าวไม่ยอมนะ จะเอามาแนบกับธนาคารออมสินนี่ไม่ยอมนะ อาตมาคนหนึ่งฝากไว้ 5-6 หมื่นเนี่ยนะก็จะมาเอาไปไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเจ๊งนะ คำว่าพัฒนานี่แปลว่าพัฒนาวัฒนานี่จะต้องเจริญขึ้นใช่หรือไม่
ครับ
แต่ถ้าพัฒนาเริ่มหมดสภาพไปควรพัฒนาไว้ชื่อพัฒนาไว้ ทางนั้นในหลักตำราเมื่อกี้เขามาแล้วก็เชือดคอตัวเองแล้วเงินก็จะได้ตกเป็นของลูกของเมียเมื่อเมียตอบว่าเงินมาจากไหนแล้วตอบเขาไม่ได้เขาจะเอากลับไปสู่ของแผ่นดินอย่างนั้นดีกว่าไหม
ครับ ครับ
ค่ะ
นะอย่าโกหกสีขาวอย่าโกหกทำเพลงต่อไปนะ
ครับ
นายกิติรัตน์ ขจัดทรัพย์สินแผ่นดินนะไม่ใช่กิติรัตน์นะน้องอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราไม่มีความสามารถไม่ควรอยู่นะควรออกไปสู่ทุ่งไร่นาป่าเขาให้คนเขามีความสามารถเข้ามาคือเมื่อกระแตงไม่รั่วสักอย่างน้ำมันก็จะเต็มกระแตงใช่หรือไม่
ค่ะท่าน
ครับ
แต่เมื่อคุณมาแจกกระแตงมีรูเดียวคุณเจาะเป็นร้อยรูพันรูก็เรียบร้อยแพร่รวมหมดเลย
ค่ะ
ฉะนั้นประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ทุจริตคอร์รัปชันตอนนั้นแหละประคุณเอ้ยกินไม่หมดไม่ไหวเลยก่อน
ค่ะท่าน ค่ะท่านขอบพระคุณ
ครับคุณครับ
กราบนมัสการครับ
ค่ะพระคุณเจ้า
กลัวมัน
ค่ะ
จะเอาที่วัดที่ท่านจำพรรษาไปขายนะครับ
น่า
สายต่อไปค่ะ
เมื่อไหร่มันจะเวรกรรมมันจะได้รับเวรรับกรรมพวกมัน
ครับ
ไอ้คนดีๆอย่างพวกเราเนี่ยเราก็รอรอรออยู่อย่างเงี้ย ไปทำอะไรก็ไม่ชนะมันสักที มันทำบาปทำกรรมขึ้นทุกวันทุกวันมันก็ชนะตลอด จะทำยังไงบ้าง
ก็ตรวจน้ำให้เทวดารักษาตัวเขาสิครับ
โอ้ย
แล้วก็ฝากให้เขาว่าเร่งรัดหน่อยบุญเป็นบุญบาปเป็นบาป
ก็คิดอย่างนั้นแหละค่ะคิดว่าสักวันหนึ่งมันคงจะได้รับกรรมมัน
คิดช้าๆครับตรวจน้ำมันเป็นไรครับ
แล้วก็อีกอย่างคืออยากให้พวกเราเนี่ย รักกันเอาไว้ไม่อยากให้แตกแยกกันไม่อยากให้ ทะเลาะกันไม่อยากให้ด่ากันค่ะคือถ้าเราไม่รวมกัน เราจะแพ้เขาตลอด
ค่ะ
อยากให้ถูกกันนะคะไม่อยากให้ทะเลาะกันเรารวมตัวกันเถอะไม่ต้อง ทะเลาะกันไม่ต้อง ด่าว่ากันหรอกพวกเรานะให้ถูกกันเหมือนเดิมเถอะ มันถ้างั้นเราสู้เขาไม่ได้แน่นอน ขอให้เรารักกันเอาไว้เถอะมันสักวันหนึ่งก็คงจะเป็นของพวกเราแน่นอนแหละคิดว่าก็สวดมนต์ทุกวันแหละ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนี่อยากจะถามอาจารย์หมอว่าหนังสือที่ทำไงไม่เป็นมะเร็งอ่ะที่โคราชเนี่ยเขาขายอยู่ตรงไหนคะ
ครับ ที่ปั๊มบางจากพิบูลละเอียด
ร้านอยู่ตรงไหนคะ
ปั๊มบางจากพิบูลละเอียดที่ติดข้างๆโรงเรียนอนุบาลบวรนะครับ นะ
โรงเรียน อนุบาลบวร
บวร
บวร
ถนนอะไรคะ
ถนนที่ไปบุตาหลวงอ่ะบุงตาหลวงอ่ะ
บุงตาหลัว
อืมบุตาหลวงนะ
ค่ะค่ะ
ที่บึงอ่ะเขาเรียกว่าถนนไปบึง
ค่ะที่บึงเนาะ
ครับ
บึงตาหลัว
ใช่
โรงเรียน
โรงเรียนอนุบาลบวร
อนุบาล
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ค่ะ
แอบขายหนังสือเลยอ่ะ
ช่วงสุดท้าย <laughs> ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ให้ท่านวรินทร์กับอาจารย์หมอพูดถึง ให้ท่านวรินทร์พูดถึงเรื่องของดวงดาวสักนิดหนึ่ง
ครับคือตอนนี้คงต้องจับตานะครับเพราะว่ามันเป็นห่วงเวลาที่ดาวราหูกับดาวเสาร์เนี่ย
ค่ะ
มันองศามันได้แล้วนะครับทีนี้ในราหูและดาวเสาร์ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเปลี่ยนแปลงใหญ่ นะครับแล้วมี
องศาได้แล้วมีความหมายว่ายังไงคะท่าน
คือหมายความว่า มันเริ่มส่งผลเต็มที่กับดวงเมืองแล้ว
ค่ะ
นะครับเสาก็คือตำรวจโจรนะครับคนในเครื่องแบบ พวกนี้เขาก็จะเริ่มมีบทบาทและนักการเมืองเริ่ม เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเริ่มขับเคลื่อนแล้วมีการขับเคลื่อนตัวกฎหมายมีการขับเคลื่อนกระบวนการที่ จะเอาประโยชน์จากตัวกฎหมาย นะครับแล้วเพราะว่าช่วงนี้มันจะแรงไปถึงประมาณ วันที่25ประมาณวันที่20ของเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
นะพอหลังจาก20กุมภาพันธ์กระแสการเลือกตั้งผู้ว่าก็จะกลบทั้งหมดแล้วก็ ผู้ว่าคราวนี้ ตอนโค้งสุดท้ายเนี่ยน่าจับตามากเพราะว่าดาวทั้งหมดเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนเป็นในเรือนที
ดาวทั้งหมดนี้คือหมายถึงอะไรบ้างคะท่าน
่ ดาว จรทั้งหมดนะครับจะอยู่ในตำแหน่งที่มันค่อนข้างจะ จะแยกยากอะครับอันนั้นคงต้องวิเคราะห์ทีนี้ประการวิเคราะห์ดวงดาวว่าผู้สมัครคนไหนเนี่ย จะแพ้ชนะจะได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยอันตรายตรงเป็นการชี้นำอย่างหนึ่งชนะ
ค่ะ อืมอืม อืม
เดี๋ยวคนคิดว่าเป็นบางช่วงบางเวลาเนี่ยเราจะมาตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อดาวแต่ละดวงไปอยู่ในตำแหน่งที่มันบอกวันเลือกตั้งในวันที่4มีนาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับวันที่4มีนาเนี่ย ดาวดวงไหนจะเด่นกว่ากัน
อ
นะครับจะเด่นกว่ากัน
ื ม
ซึ่งก็คงตอนนี้ก็ดูนะครับแต่ผมคิดว่าถ้ากกต.ทำหน้าที่หน่อย แล้วก็คิดว่าการเลือกตั้งมันก็จะเป็นไปตาม ที่เจตนารมณ์ของกฎหมายต้องการแต่ถ้า กระบวนการมันไม่เป็นไปตามนั้นผมกลัวว่า เลือกตั้งผู้ว่าอาจจะไม่สำเร็จนะฮะ
อาจจะไม่สำเร็จ
ครับผม
ค่ะท่านค่ะอาจารย์หมอคะ มีความเห็นยังไงบ้างคะช่วงนี้เรื่องของการเลือกตั้งก็ดีเรื่องของดวงดาวดาวเสาร์
ตอนนี้เรื่องของตัวเองก็สำคัญฟังแล้วกลุ้มใจอย่าโมโหหงุดหงิดจนตัวเองมีความเครียด เพราะความเครียดก่อให้เกิดภูมิต้านทานต่ำ
อืม
เราอยากให้คู่ต่อสู้เราเขา ได้บาดเจ็บทุกข์รน เราอย่าไปโมโหเขาจนเราตายเองเนี่ยเดี๋ยวเขาหัวเราะเยาะเอาเพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่ารักษาชีวิตให้ยาวนาน
ค่ะ
ก็คือทำให้ใจอย่างหงุดหงิด ถ้าหงุดหงิดก็คิดถึงผมอะนะให้ผมหงุดหงิดคนเดียวคนอื่นอย่างหงุดหงิด แล้วเดี๋ยวเรารวบรวมกำลังนะตอนนี้หัดออกกำลังกายไว้ เพราะว่าเวลาเขาจากโลกนี้ไปนะเราจะฉลองตั้งแต่4 ทุ่มถึง4 โมงเช้าเลย อย่างนั้นเดี๋ยวไม่มีแรงฉลองนะครับ แค่นี้แหละ
ก็จะฉลองยาวได้
ครับ
ฉลองยาว
ใช่ไหมคะ ให้รักษาสุขภาพนะคะก็วันนี้วันตรุษจีนก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะยังไงก็
โอ้เขาห้ามพูดคำลายเนาะเออแหมเอ้ย
ให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะคะก็ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ค่ะและเราทั้ง3คนค่ะดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ท่านอดีตสววรินทร์เทียมจรัสและอาจารย์หมอค่ะเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการและร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราค่ะพบกันใหม่กับสู้
ครับ เดี๋ยวผมแถมคำนี้ ซินเจียอยู่อีซินนี้ตัวทางรวยรวย
ค่ะ
ครับรวย
ให้ร่ำรวยด้วยนะคะ
ครับ
ก็ร่ำรวยทั้งเงินทองทั้งสุขภาพที่ดีด้วย
ใช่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 
ค่ะ
ครับ
ลาไปก่อนติดตามรายการสู้เพื่อบ้านเมืองได้นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาร่วมรายการค่ะก็คือพลตรีดร.อนุชาติบุญนาคและอดีตสวท่านอดีตสวพิเชษฐ์พัฒนาโชติค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ